โอเค mini เอฟ หกสิบ หรือว่า mini เอ่อ F Series รุ่นใหม่ๆนะฮะที่เป็น Head Unit ที่มี map ด้วยนะครับก็ หรือว่า BMW เองนะครับ ถ้าเราจะปรับ map เพื่อให้มันมีรายละเอียดของตึกสูงหรือเอ่ออาคารต่างๆที่มันอยู่ใน map ได้เนี่ยฮะเราต้องมาตั้งค่าให้มันนะครับที่ map เข้ามาที่ปุ่มเมนูนะครับเดี๋ยวเราก็เลือกไปที่โอเค เลือกไปที่ map นะครับก็กดเลือกเข้าไปที่ map ไปที่ตัวผลักไปด้านด้านซ้ายนะครับ ไปที่ตั้งค่าเนี่ยฮะตรง setting ตรงนี้ฮะนี่ครับ ทีนี้มาดูที่ map element นะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกอให้มันเป็นทั้ง สาม ดี แล้วก็ตรงไอตัวที่น่าสนใจ point interesting อะฮะก็ผมจะเลือกตอนนี้คือมันมี มันมีไม่เยอะเนาะทีนี้มันก็แล้วแต่เราจะเลือกทีนี้ผมเลือกหมดเลยนะครับ ก็คือทั้งหมดเลย เดี๋ยวนะ ผมจะเลือกทั้ง entertainment ก็เลือกเป็น all นะครับ อะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้เลือกทั้งหมด and place in of interesting ซึ่งผมไม่ได้เลือกก่อนหน้านี้ก็เลือกทั้งหมดเลยเป็น all นะครับ stopping possibility นะครับก็ก็คือ ก็คือเลือกหมดเลยทุกทุกตัวที่มีเราจะได้detail ทั้งหมด แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบ detail เยอะก็อาจจะเลือกได้ตามที่เราชอบต้องการใช้นะครับ อันนี้ผมเอาหมดเลยนะครับเราก็จะได้รูปรูปตึกเป็น สามดี แบบนี้นะฮะนี่ปกติ สามดี จะไม่มีนะครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็นเป็นแบบ alternative นะครับ ก็คืออ่าคือแบบทำแบบ standard มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบแบบนี้นะครับ ก็ทั่วไป ทีนี้เปลี่ยนเป็น alternative มันก็จะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ map route เนี่ย ก็ผมเลือกเป็นแบบ fast นะครับ เป็นเอาเอาเร็วนะครับ ก็คือมันก็จะหลีกเลี่ยงอ่ามันก็จะให้ขึ้นทางด่วนอ่าให้เลือกใช้ถนนหลักหลักเป็นหลัก แล้วก็มีทางลัดให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น short ก็คืออันนี้ทางลัดล้วนๆ อันนี้ green ก็คือเอาประหยัดพลังงานนะครับ ก็มี สาม ตัวนะครับ ของผมเอาเป็น fast นะครับ อันนี้ก็คือเอ่อให้มันมา collection data ด้วยก็ก็เลื่อนรูทไปก็ได้ Dynamic เป็น Automatic นะครับ โอเค ผมให้เลือกมันเป็น Automatic แล้วก็ให้เลือกเป็นพวกหลีกเลี่ยงมอเตอร์เวย์ไหมหลีกเลี่ยงทางด่วนไหมหลีกเลี่ยงเรือไหมผมก็ไม่ไม่ได้เลือกนะครับ เพราะผมไม่ผมให้มันไปได้หมดทุกทาง ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้มาดูหน้าตาของ map หลังจากที่เลือกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ alternative เดี๋ยวเราต้องไปที่ตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ เอา map view นะครับ map view ผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ให้มัน ให้มันเป็นลักษณะว่าเห็นท้องฟ้าด้วยอะไรประมาณนี้ เอาใหม่นะครับ เลือกตรง view นะครับ map view ก็จะเป็นไม่ใช่ไหมเป็นเลือกเป็น perspective มันก็จะเป็นเห็นท้องฟ้าด้วยนะครับ ท้องฟ้าด้านบนนี่เป็นรูปท้องฟ้าอะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ามันมันโชว์ตึกสูงตรงไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมก่อนแถวบ้านผมไม่มีตึกสูงเดี๋ยวเอาในกรุงเทพตรงกลางแล้วเราก็จะเห็นตึกสูงเนาะแต่ผมจะซูมเนี่ยฮะนี่ครับ อันนี้เราก็จะเห็นตึกสูง ตึกอะไรที่เป็น สาม ดี มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมซูมเข้ามาอีก ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเห็นตึก อย่างตึกเนี้ย ตึกอะไรเนี่ย ก็จะเห็นเป็น สาม ดี เป็นรูปตึกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตึกใหญ่ก็ก็จะมีเป็น สาม ดี รูปตึกแบบนี้นะครับ คล้ายๆเอ่อ Google นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้น Google นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ